If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น แฟนปืนโล่งใจ บิซูม่าเป้าหมายหลอกหง แค่ส่งคนตามฟอร์ม สโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้วางอีฟบิซูม่าห้องเครื่องไบรตันเป็น choice แรกๆในการเสริมทัพตลาดซัมเมอร์นี้ ฐานะทายาทจอร์จินโยไวนาดุมตามคำอ้างของนักข่าว tier หนึ่งฟาบิซิโอโรมาโนแต่เรื่องส่งแมวมองติดตามพัฒนาการฝีเท้านั้นเป็นเรื่องจริง หงแดงต้องเสียไวนาดุมกองกลางเสาหลักเข้าตลาดฟรีเอเย่นหลัง 30 มิถุนายน ซึ่งชื่อของตัวแทนของเขายังเป็นปริศนา เพราะมีเชื่อมโยงหลายราย หนึ่งในนั้นคือบิซูม่า อย่างไรก็ตามโรมาโน่คนข่าวความน่าเชื่อถือสูง จัดรายการผ่านพอดแคสต์เฮียวีโก ว่ากองกลางไบรตันไม่ใช่เป้าหมายแรกๆที่ผอ.กีฬาไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะทาบทาม พูดถึงหงแดงที่พวกเขาส่งแมวมองติดตามผลงานอีฟ ก็เพราะพิจารณาว่าผู้เล่นรายนี้เป็น choice ที่น่าสนใจในอนาคต แต่ทีมไม่ยื่นซื้อไม่ต่อรองเวลานี้ การเผยความคืบหน้าจากโรมาโน่มงยามปัจจุบันบิซูม่าไม่ใช่เป้าหมายหลัก ฝ่ายสรรหาบุคลากรไม่ได้ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อนักเตะคนนี้ การสเกาผู้เล่นมันเป็นเรื่องหนึ่ง ส่วนจะซื้อใครนั้นก็อีกเรื่อง สรุปคือไม่ได้ลงมือวิ่งเต้นขอซื้อบิซูม่า ด้านอนาคตของจีนี่ หลังออกจากแอนฟิลด์อาจไปลงเอยปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะพร้อมจ่ายค่าจ้างแพงสุดเหนือบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกที่ทาบทามด้วย สื่อเผยแนวรุกเซลติกเมินปืน เตรียมซบงูหลังอดไปบอลยุโรป มีรายงานว่าอินเตอร์มิลานเตรียมวางเป้าหมายของพวกเขาไปที่ออสซอนเน่เอดูอาร์ตแนวรุกที่ตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลหลังจากเหลือสัญญากับเซลติกแค่1 ปี ดาวเตะวัย 23 ปี เป็นดาวยิงสูงสุดของทีมดังจากลีกสกอตในซีซั่นนี้ หลังจากยิงไป 22 ประตูในการลงสนาม 40 นัดในทุกรายการ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากทีมไอ้ปืนใหญ่ แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งสำหรับการล่าลายเซ็นศูนย์หน้ารายนี้ จากเลสเตอร์ซิตี้และเอซีมิลาน และตอนนี้ก็มีอินเตอร์มิลาน ยักษ์ใหญ่จากเซเรียอามาเพิ่ม ทางฟุตบอลลอนดอนมีรายงานว่าอินเตอร์มิลานถูกมองว่าเป็นเป้าหมายสำหรับเอดูอาร์ตหลังจากที่อาร์เซนอลไม่สามารถคว้าโควต้าไปลุยฟุตบอลยุโรปซีซั่นหน้าได้ เมื่อเร็วๆนี้เอดูอาร์ตได้มีส่วนร่วมกับทีมชาติฝรั่งเศสทีม U21 ในศึกยูโร แต่ตัวเขาก็ไม่สามารถช่วยทีมชาติของเขาผ่านฮอลแลนด์ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ ปืนปักป้ายขายเกนดูซี่แค่ 8.6 ล้านปอนด์เลเทนสปอร์ตสื่อของฝรั่งเศสรายงานว่าอาร์เซนอลพร้อมขายมาติโอเกนดูซี่กองกลางเจ้าปัญหาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ในราคา 8.6 ล้านปอนด์เท่านั้น แข้งวัย 22 ปีสร้างวีรกรรมบีบคอนิวโมเป กองหน้าของไบรตัน ในเกมที่ทีมแพ้ 1-2 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม จนโดนลงโทษแยกซ้อม กระทั่งโดนปล่อยให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินสโมสรจากเยอรมันยืมตัวใช้งาน ซึ่งเจ้าตัวลงเล่น 24 เกมทำไป 2 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ ซัมเมอร์นี้เกนดูซี่เตรียมกลับสู่อ้อมอกปืนใหญ่อีกครั้งหลังหมดสัญญายืมตัว แต่ทางมิเกลอาร์เตต้ามีแผนที่จะพาตัดทีมใหม่ และทางเกนดูซี่ก็อยู่ในลิสต์หนึ่งในนักเตะ ที่คาดว่าจะโดนปล่อยออกจากทีม จากรายงานของสื่อแดนน้ำหอมเผยว่าทางอาร์เซนอล พร้อมรับข้อเสนอเพื่อปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมในราคาเพียง 8.6 ล้านปอนด์ สำหรับทีมที่อยากได้ไปร่วมทีม มาร์เซยทีมดังจากลีกเอิง เป็นสโมสรที่มีข่าวว่าอยากได้นักเตะที่ปัจจุบันเหลือสัญญากับทีมเพียง 12 เดือน และมีรายงานว่าตกลงที่จะเซ็นสัญญากันด้วย สำหรับเกนดูซี่มาค้าแข้งในทีมเอมิเรตสเตเดียมตั้งแต่ปี 2018 ลงสนามไป 82 เกมทุกรายการทำไป 1 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ มีส่วนในการช่วยทีมคว้าแชมป์ FA ครับมาครองเมื่อปี 2019 ด้วย ปืนใหญ่ขายไหม ทูเคิลอยากได้โอบาอดีตลูกทีมร่วมงานอีกครั้งที่เชลซีเพื่อหวังกระตุ้นแวร์เนอร์ที่ปืนฝืด สื่อเดลี่เทเลกราฟมีรายงานล่าสุดเชลซีกำลังให้ความสนใจคว้าตัวปีแอร์มริกโอบามยองกองหน้ากาบองกัปตันทีมอาร์เซนอล ที่กำลังจะมีอายุครบ 32 ปีในเดือนนี้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยโทมัสทูเคิลสนับสนุนกับแผนการเสริมทีมดังกล่าว โดยทางด้านเชลซีกำลังมองหากองหน้าตัวเป้าไว้ใจได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากตีโมแวร์เนอร์ประสบปัญหาในเรื่องการปรับตัว ทั้งนี้โรมันอับราโมวิช พร้อมสนับสนุนงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาจุดนี้แต่ปัญหาคือเป้าหมายหลักทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์แฮร์รี่เคนและโรเมลูลูกากูอาจจะเป็นเรื่องยากในการคว้าตัว ทำให้มีชื่อของปีแอร์มริกโอบามยองที่เคยร่วมงานกับโทมัสทูเคิลเป็นตัวเลือกน่าสนใจและมีความเป็นไปได้มากกว่า อาร์เซนอลแห้ววิลล่าจ่อปิดดีลบูเอนเดียค่าตัวเป็นสถิติใหม่ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลโดนปัดหน้าเรียบร้อย พอล่าสุดสื่อดังตีข่าวแอสตันวิลล่าจ่อมากๆแล้ว ที่จะปิดดีลกระชากตัวเอมิเลียโนบูเอนเดีย ดาวเตะนอริชซิตี้มาร่วมก๊วน แถมตัวนักเตะผ่านการตรวจร่างกายแล้วด้วย แอสตันวิลล่าสโมสรดังแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บรรลุข้อตกลงกับนอริชซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวเอมิเลียโนบูเอนเดีย กองกลางตัวรุกชาวอาร์เจนไตน์มาเสริมทัพ ตามรายงานจาก Sky Sport สื่อกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดี เมื่อวันเสาร์ที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้บูเอนเดียมีข่าวเกี่ยวโยงกับอาร์เซนอลมาตลอด แต่ล่าสุด Sky Sport ระบุว่านอริชซิตี้ได้ปัดข้อเสนอจากไอ้ปืนใหญ่เมื่อไม่กี่วันก่อน ได้ตอบตกลงที่จะขายดาวเตะวัย 24 ปี ให้สิงห์ผงาดเรียบร้อย ในราคาเบื้องต้น 30 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,320 ล้านบาท และอาจจะเพิ่มขึ้นจนเกือบแตะหลัก 40 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,760 ล้านบาท เมื่อรวมโบนัสต่างๆ ซึ่งนั่นจะถือเป็นสถิติซื้อนักเตะแพงสุดสำหรับวิลล่าด้วย โดยสถิติปัจจุบันของพวกเขาคือ 28 ล้านปอนด์ ประมาณ 1,232 ล้านบาท ตอนที่ซื้อโอลี่วัตกิน หัวหอกตัวเก่งมาจากเบรนท์ฟอร์ด เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว นอกจากนี้ Sky Sport รายงานเพิ่มเติมว่า บูเอนเดียซึ่งปัจจุบันอยู่ในแคมป์ทีมชาติของอาร์เจนตินา ได้เข้ารับการตรวจร่างกายที่บ้านเกิดเรียบร้อย หลังจากที่ตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวกับวิลล่าสำหรับซีซั่น 2020-2021 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป บูเอนเดียถือเป็นกำลังสำคัญ ที่ช่วยนอริชคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพ พร้อมได้สิทธิ์เลื่อนชั้นกลับมาลุยเวทีพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า โดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ด้วยผลงานทำ 15 ประตูกับ 16 แอสซิสต์จากการลงเล่น 39 นัด ส่งทริปเปียร์มาเป็นของแถม ทีมตาหมีเปิดฉากเจรจาดึงเบเยรินเสริมแบ็คขวา มาก้าสื่อยักษ์ใหญ่ของลาลิก้าสเปน รายงานข่าวว่าแอตเลติโกมาดริดทีมแชมป์ลาลิก้า แสดงความสนใจเอ็กตอร์เบเยริน แบ็คขวาของอาร์เซนอลที่คาดว่าจะย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ อันเดียเบอร์ต้า ผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดได้เริ่มมีการติดต่อกับฟูลแบ็กวัย 26 ปีแล้ว และมีความเป็นไปได้ที่ทีมตาหมี จะใส่เคียวแรนทริปเปียร์แบ็กขวาทีมชาติอังกฤษ มาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอด้วย แม้ว่าทริปเปียร์จะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอตลอดระยะเวลา 2 ปีกับทีมตาหมี แต่การที่เขาอาศัยที่สเปนเพียงลำพัง และครอบครัวของเขาอยู่ที่อังกฤษ รวมถึงการที่เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงเอเย่นต์ทำให้มีความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้